สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ยายกสิพามาเก็บ เนี่ยเอาคือปิดจังซี่สตรอเบอรี่ ขากล้องก็บ่ได้เอามาพี่น้อง นี่ เก็บใส่ถุงนี่ล่ะ เนี่ย เห็นบ่น้อ เก็บ เป็นแบบนี้อ่ะมัน เพราะว่ามันธรรมชาติ หวานเนี่ยพี่น้อง อมเปรี้ยวอมหวานน้ำบ่แม่นว่าบ่เอาคือท่านได้สุกคือเก็บแล้วยาย เก็บได้แล้วจ้า เก็บได้แล้ว เพราะว่า มันบ่ได้ใส่ เอ้ยมันแดด สารเคมีอีหยัง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ผู้ทายก็เหลียวบ่เห็น จ้าผู้ทายก็เหลียวบ่เห็น ว่ามันได้บ่ โอ้ย ขากล้องยายก็บ่ได้เอามานำ จ้า ลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พาเก็บสตรอเบอรี่อยู่สวนจ้ะ นี่ แดงๆใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ เนาะ นี่ ทั้งพี่ นี่เห็นไหม บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังพี่น้องปลูกตามธรรมชาติแต่ว่ากะ เห็นบ่ ลูกใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ใหญ่อยู่แต่ว่าความดกของนางดกคัก นี่ นี่ บางลูกก็บ่งามเนาะ พี่น้องเก็บใส่ถุง <laughs> ผู้ทายก็ยังเหลียวบ่เห็นอยู่ แดดมันส่องพี่น้อง มาถ่ายตอนแดดแห้งแล้ว บ่ นี่ มาพี่น้อง โอ้ย แดงๆ ลูกใหญ่ๆ เลย เห็นบ่ เห็นบ่จ้า มาพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ เลย ไหน ลูกนึง เห็นบ่ บ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้อง มาทางนี้ เห็นบ่ ซื้อ สอง ลูกก็จะ นี่นี่ เนี่ย ลูกก็มีลูกใหญ่ลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ปูนอีก น้อง ใส่ละ โอ้ย ยายก็คือเหลียวบ่เห็น นะ แต่อัน ผู้นี้ก็เหลียวบ่เห็นอยู่จ้า คุณ ใส่ <laughs> หลีอยู่ซ้าย นี่ เนาะ มาสรุป หวานๆ ค่ะพี่น้อง นี่ ได้หลายเติบ ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง พู้นน่ะ หวานๆ ได้จ้านี่ เนาะ ปลูกเองกินเองค่ะพี่น้อง บ่มีสารพิษ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง หดน้ำซื่อๆ จ้า